สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กลับมาวิเคราะห์วิจารณ์กัน เช่นเคยครับผม ผลงานเมื่อวานไม่ดีสักเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราไปชมผลงานเมื่อวานกันหน่อยนะ ผลงานเมื่อวานให้เชียร์เบรนท์ฟอร์ดนะครับ มานะเวสต์แฮมไม่มานะครับ ตัวแถมนะให้สูงนิวคาสเซิลก็ไม่มานะครับ ส่วนด้านตัวเน้นนะสองตัว โรม่ามาครึ่งนะครับลียงโดนเต็มๆเลยฮะ ก็ ไม่มาก็ถือก็บอกว่าไม่มานะครับ ไม่โม้นะ ไม่ได้ชวนใครมาเล่นเว็บนู้นเว็บนี้ด้วยครับทำด้วยใจนะ แล้วไปกันต่อครับ move on ซะเพื่อนๆ วันนี้ครับคริสตัลพาเลซ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์อันดับหกนะ ผม น่าสนใจคู่นี้มากนะ บอลมีแรงจูงใจอ่ะ ต้องการสามคะแนนมาเป็นรองบอลแบบไม่มีอะไรแล้วอ่ะ อืม เนี่ยครับ ปัจจุบันฟอเรสต์รั้งอันดับหกนะมีหกสิบแต้มตามหลังอันดับห้าอย่างเชลซีอยู่สามแต้มนะครับ แข่งน้อยกว่าหนึ่งเกม ส่วนทางด้านพาเลซแข่งสามสิบสี่นับมีสี่สิบห้าไม่มีลุ้นอะไรแล้วในลีกนะครับ เขายังเหลือ เอฟ เอ ครับให้ลุ้นอยู่นะครับ ไปเจอกับแมนซิตี้วันที่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้แหละครับ แต่วันนี้จะแข่งแมตช์นี้แล้วก็แมตช์หน้าจะไปเจอกับทางด้าน ท็อตแนมฮอสเปอร์ก่อนนะครับ มาเราดูกระแสกันก่อน กระแสวันนี้ดูดิ ไหลเล่นฟอเรสต์หมดเลย โต๊ะไหลเล่นให้ฟอเรสต์หมดเลยนะครับ นะราคาบางทีมันก็ทิ้งไม่ได้อะ ดูครับไหลเล่นฟอเรสต์นะกระแสวันนี้ นะเปิดมาราคานะครับ เปิดมาเสมอเนี่ย จริงๆไม่ควรไหลมาให้ทางด้านเจ้าบ้านต่อนะครับ อาจจะมองผมคิดเยอะหน่อยก็ได้ครับ แต่บางทีมันก็ต้องคิดนะเพื่อนๆอ่ะ ราคาพูบอกว่า จ่ายให้ พาเลซ สองจุดหนึ่งศูนย์ เนี่ย จ่ายเสมอ สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย อ่า เอ้ย สามร้อยห้าสิบ กับ สามร้อยสี่สิบ นะ จ่ายให้ฟอเรสชนะวันเนี้ย ถ้าบอลจะเก็บสามแต้มอ่ะไม่ต้องจ่ายเยอะขนาดนี้ก็ได้นะเพื่อน อืม น่าสนใจไปดู line up กันหน่อยนะครับ พาเลซนะครับ ไปดูกันก่อนนะครับกองหน้ามาเตต้านะครับทำเกมรุกก็อิสไมลาซากับเอเซ่นะครับ ปีกขวามูนนอสนะครับ ปีกซ้ายมิเชลนะครับ ทำจังหวะตรงกลางแล้วเป็นเลอมา กับทางด้านอดัมวอลตัน นะครับ เซนเตอร์สามคนนะครับ มาร์เกฮีนะครับ ลักคอยนะครับ ริชาร์ดนะผู้รักษาประตูเป็นเฮนเดอร์สันนะส่วนทางด้านทีมเยือนนะ นอตติ้งแฮมฟอเรสต์กองหน้าเป็นคริสวูดนะ ปีกขวาเอลังกานะครับ กิฟไว้ ดานิโลปีกซ้ายนะครับ ตรงกลางแอนเดอร์สันกับ เยสนะครับไลอันเยสโอเค แบ็คขวาเป็นไอน่านะครับ แบ็คซ้ายเป็นวิลเลียม เซนเตอร์สองคนมิเลโควิดกับทางด้านมูเรโลนะครับ ผู้รักษาประตูเป็น แมตช์เซลนะครับผม โอเค วันนี้จะขาดตัวหลักๆของทีมเยือนก็จะขาดโอดอยนะผมว่าก็ เล่นดีนะครับฮัสซันโอดอยนะ ผลงานใช้ได้อะคริสวูดยิงแล้ว สิบเก้า ประตูนะ มาติต้ายิง สิบสี่ นะ อิสมาอิลาซายิงไป เจ็ด เอเซ่ยิงไป สี่ นะในพรีเมียร์ลีก เอเลนกายิงไป หกอ่ะกิฟไว้ยิงไป ห้า นะครับ คู่นี้ขอดู stat นิดนึงนะ ขอเจาะหน่อยเพราะว่าให้คู่เดียวนี่แหละเน้นๆเลยนะครับ average rating นะ หกจุดแปด เท่ากันนะครับ อายุเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบหก โอ้โหสูสีมากครับอายุเฉลี่ยตัวผู้เล่นอะไรแบบเนี้ย ส่วนสูงเนี่ยใกล้เคียงกันหมดนะ ลูก set piece ลูก กลางอากาศนะก็น่าจะสู้กันได้ดีนะครับ shooting น็อตติงแฮมจะดูดีกว่านะครับ แล้วก็ tackle ก็เจ้าบ้านจะเล่นหนักกว่านะ tackle อยู่ หนึ่งจุดสาม อ่ะ น็อตติงแฮม tackle อยู่ หนึ่งจุดหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ครับ ไปดูฟอร์มกันหน่อย ฟอร์ม โอ้โห head to head น็อตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ย ห้าเกมหลังสุดยังไม่แพ้พาเลทนะ เก็บชัยได้สองครั้ง เสมอกันสามครั้งอ่ะ มาเยือนที่นี่ สองเกมหลังสุดฟอเรสต์ไม่แพ้นะ มาเยือนที่นี่สองเกมหลังสุดฟอเรสต์ไม่แพ้อ่ะ คนอาจจะชอบตรง head to head นี่แหละ ผมว่านะ แต่ราคามันไหลฟอเรสต์เกินไปอ่ะ มันจะเข้าทางฟอเรสต์เกินไปนะ บอลมีแรงจูงใจมาเป็นรองอ่ะ สิบเกมหลังสุดของพาเลทอ่ะถือว่าผลงานดีนะครับ มีแพ้แมนซิตี้กับนิวคาสเซิลน่ะ โดนยับเลยนะ สองเกมนี้แล้วก็กลับมาได้เสมอบอลมัดอ่ะ สิบคนไม่แพ้นะ ล่าสุดบุกเสมออาร์เซนอลน่ะ ใน เอฟ เอ คัพก็ถล่มวิลล่ามา สามศูนย์ ส่วนทางด้านฟอเรสต์นี่ช่วงหลัง เนี่ยเขาควรจะเก็บสามคะแนนตั้งแต่วันวันที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดในบ้านแล้ว นะ ไม่ควรมาเน้นนัดนี้เพราะว่าเป็นเกมเยือนนะ มันเน้นยากนะครับ อ่ะตกรอบ เอฟ เอ ครับนะ โดนซิตี้ตกไป สองศูนย์ อ่ะ ล่าสุดก่อนหน้าที่จะเป๋ก็ชนะทางด้านสเปอร์มาสเปอร์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ช่วงหลังๆเนี่ยสเปอร์ไม่ดีนะครับ เนี่ยครับเป็นต่อครึ่งเม็ดเอเวอร์ตันเนี่ยยังกินไม่ได้นะครับ เจอรับแล้วสวนนะ ผมมองว่าวันนี้ วิธีการ เข้าทำอ่ะ ถ้าฟอเรสต์มันอยากได้สามคะแนนอ่ะฟอเรสต์มันต้องเล่นเกมรุกใส่พาเลทอ่ะ เพราะพาเลทเล่น เป็นเกมรับแล้วสวนกลับได้ดีนะครับ วันนี้ผมมองว่ามีโอกาสจะโดนเนี่ย ยิงแถวสองดีมากนะ เอเซ่กับอิสมาอิลาซาเนี่ย ยิงไม่ได้ยิงในกรอบเลย ยิงนอกกรอบอ่ะ ยิงประมาณเนี้ยโซนเนี้ย ยิงโซนเนี้ยเข้าผมดูมันยิงอ่ะมันยิงคมมากนะ ไอ้สองตัวเนี้ย ผมยังมั่นใจว่า พาเลทจะไม่แพ้ในบ้านนะวันนี้ ผมจะกัดฟันต่อไปที่พาเลทนะ เชียร์พาเลทครับวันนี้ผมไปที่พาเลทตัวเดียวเน้นๆนะ กระแสเซียนว่าไงกระแสเซียนบอกให้พาเลทดีกว่านิดหน่อยนะคนก็ไม่ทิ้งน็อตติ้งแฮมนะเพราะน็อตติ้งแฮมมีแรงจูงใจ นะครับ แต่ผมมองว่าวันนี้โอ้โหหกนาทีแล้วคุยโม้เพลินไปหน่อยขออภัยด้วยนะครับ อ่ะมองว่าวันนี้ฟอเรสต์ ถ้าเปิดเกมบุกใส่ พาเลทเนี่ยจะเข้าทางพาเลททันทีเลยนะครับและฟอเรสต์เล่นเกมบุกไม่เก่งนะครับเขาเป็นเกม เล่นเกมรับแล้วสวนกลับนะฟอเรสต์จะเล่นดีกับทีมใหญ่นะครับวันนี้เจอทีมระดับต่ำกว่านะถือว่าต่ำกว่านะอันดับ โอเควันนี้ฝากเชียร์ด้วยครับฝากเชียร์ไปที่คริสตัลพาเลทนะชอบจัดขัดสวนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ